ส่วนอันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาเป็นแฟนตัวยงของตำรวจสืบนครบาล
ครับ อะฮะ
โอ้
คือในเพจนี่แบบกดติดตามดูทุกโพสต์ชื่นชอบมาก
อา
แล้วตัวเขาทำผิด
อ้าว
ตัวเขาทำผิดตอนตำรวจสืบมามาเคาะก๊อกก๊อก
อือฮึ
มงคลเปิดประตูหน่อยเขาจะรู้สึกยังไงคะ
มงคล มงคล ลงมาเปิดประตูหน่อยน้อง
มงคลใช่ไหม อ่า
มงคลออกมาน้องออกมา
ชูมือขึ้นครับ ชูมือขึ้นก่อนครับ ครับ ที่ตัวไม่มีอะไรนะ เปิดประตูนะ อ่าน้องออกมา ขออนุญาตนะ ต้องต้องต้องค้นตัวก่อนนะ
ยกมือออกมาหมุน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 
ผมดูพี่นี่อยู่
โอเค
ผมติดติดตามผม
เอฟ ซีนี่เอง
ผมติดตามพี่อยู่ครับ
โอเค ไป
โอ้
โอ้ แฟนคลับ
โห
เหมือนแฟนคลับได้เจอศิลปิน
เออ
เออ
ก็เนี่ยแต่ตัวเองทำผิดนะตัวเองทำผิดตำรวจสืบนครบาลมามาบอกให้เปิดประตูอะ
เอฟซีพี่นะ <chuckles>
อ
เออ
แล้วท่าทีเขาอะดูเหมือนเขาดีใจ
า
มงคลใช่ไหม
ที่เขาเจอคนที่เขาแบบ
เออ
อ่า
ติดตามอยู่อะ
ไม่ อย่างงี้ มงคล
อ่า
ก่อนครับ
เอฟซี ข้าใช่ไหม
เออ
มา มาใกล้ ๆ มากับข้าหน่อย
เออมาอยู่ใกล้ ๆ มา
เดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันเดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันอืม
จะได้จับง่ายๆเออคุณผู้ชมจังหวะนี้อย่างที่เห็นเนี่ยแหละนะคะเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจสืบนครบาลเอาหมายศาลไปจับกุมมงคลคนนี้มงคลวุฒิล้ำอายุยี่สิบหกปีค่ะเขาบอกว่าเป็น
ครับ
ขออนุญาตนะต้องต้องต้องค้นตัวก่อนนะ
ขาใหญ่ ตลาดสองร้อยปีมงคลโดนข้อหาอะไรอ่ะหุยไม่ใช่เล่นๆนะข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นนี่ไปจับได้ที่บ้านในซอยรังสิตปทุมธานียี่สิบเก้าที่ปทุมธานีนะคะแล้วตำรวจเห็นการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจไหมตะโกนเรียกมงคล มงคลลงมาเปิดประตูหน่อยน้องคือก็พูดสุภาพแหละแต่ว่าคนน่ะก็ไปแซวคนไปแซวว่าอะไรมงคลนี่เปียกเองอะเพลงของวงสลัมใน
อืม
TikTok อะค่ะคุณผู้ชม
<chuckles>
เออครับ
ที่บอกว่าอะไรนะมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยอะคนก็เลยไปแซวกันโอ้โหว่าแบบเฮ้ยมันเทียบกันได้ใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยนะคุณผู้ชมภาพการไปจับกุมตัวนายมงคลนายมงคลเขายอมเปิดประตูมาแล้วก็ยอมให้จับนี่แหละแล้วบอกโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรอ่ะแบบกลัวโดนจับหรือเปล่าพอรู้ว่าชุดจับกุมเนี่ยเป็นทีมสืบนครบาลที่ลงมาให้จับเลยนะไม่
ครับ
อืม
ขัดขืนไม่อิดออดอะไรเลยผมน่ะแฟนตัวยงไม่คิดไงว่าตำรวจชุดนี้จะมาจับผมเองแล้วจากการสอบสวนคุยกับมงคลมงคลบอกว่าเอ่อตุลาปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ยผมมาขี่มอเตอร์ไซค์สวนกับคู่กรณีมองหน้ากันแล้วคู่กรณีตะโกนด่ามาไงมองคออะไรเออคอที่
อา
อ๋อ
ไม่ใช่คอคุณผู้ชม
ครับ
แล้วหลังจากนั้นผมโมโหผมเอามีดไล่แทงมันเลยมันเจ็บสาหัสไงแล้วหลังจากก่อเหตุผมก็ใช้ชีวิตปกติอะเหมือนกับไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอะไม่ได้หนีไปไหนด้วยไม่ได้ไปกบดาน
ครับ
ครับ
ที่ไหนด้วยจนเนี่ยแหละมาโดนชุดสืบจับกุม นักข่าวนะไปคุยกับแม่ของมงคลแม่ก็บอกว่าเอ้าฉันก็เพิ่งรู้ว่าไอ้มงคลลูกชายฉันเนี่ยมันมีหมายจับคดีพยายามฆ่า ก็ถามลูกชายนะมันก็บอกว่าตอนนั้นน่ะโดนฝั่งกลุ่มคนเจ็บทำร้ายมันก็เลยต้องป้องกันตัว หุยไอ้ข่าวตอนแรกที่ออกไปอ่ะบอกว่าอะไรนะมงคลลูกฉันเนี่ยเป็นขาใหญ่ตลาดสองร้อยปีที่ปทุม
ครับ
อ้อ
เฮ้ยลูกฉันไม่ใช่ขาใหญ่ไม่ใช่นักเลงหัวไม้มันก็วัยรุ่นธรรมดานั่นแหละ
ฝั่งนู้นเขาจะฟันจะฟันไงเขาก็เลยป้องกันตัวไว้ค่ะแต่ไม่รู้ว่ามีหมายจับออกมาไงเพิ่งเพิ่งมารู้เมื่อวานนี่ค่ะที่จริงเขาก็วัยรุ่นธรรมดา เป็น เด็กวัยรุ่นธรรมดาเล่นเกมก็ยังเล่นเกมอยู่นะ
เนี่ยเด็กวัยรุ่นธรรมดาที่แม่บอกว่าก็เล่นเกมอยู่
อืม
นักข่าวนะไปเจอคนที่เขาทำงานอยู่แถวๆบ้านของมงคลน่ะเพราะว่าเราก็อยากถามไงเขาบอกแบบนี้บอกว่าตอนนั้นน่ะตำรวจไปหาแล้วก็เอารูปของมงคลน่ะมาให้มาให้ผมดูแล้วก็ขอดูรอยสักที่หน้าอกบอกว่าเนี่ยมีรอยสักเหมือนกันนะมันใช่หรือเปล่าใช่มงคลหรือเปล่าผมมาตกใจมากผมคิดว่าผมจะโดนเล่นซะแล้วแต่ว่าผมไม่รู้จักมงคลนะเพราะว่าผมเพิ่งมาทำงานตรงนี้ได้
ครับ
ครับ
สองอาทิตย์เองนี่ผู้ชายคนที่เขาทำงานอยู่ใกล้ๆกับที่พักของมงคลน่ะเขา
อ๋อ
นี่
บอกแบบนี้
มงคลเปิดประตูให้นั้นเพลงเปียกใช่ไหม
ครับ
มงคลเปิดประตูให้สืบหน่อย
เออ
อืม
<laughs> ไม่ใช่สืบสกุลเลยนะ
<chuckles> ครับ
ตำรวจชุดสืบเออ
สืบนครบาลนะ
สืบนครบาลนะ
เออ